ยใช้ไพ่ ใบชา แล้วก็ไพ่เวทมนต์แห่งกระดาษนะคะ2สำรับนี้นะคะเบาๆ แล้วค่อยไปแบบตีรายละเอียดเยอะๆในช่วงดวงรายเดือน จันทร์ครุสุริยาคืออะไรเอฟขออธิบายก่อนนะคะ จันทร์ครุสุริยาก็คือจันทร์ก็คือดวงจันทร์นะคะหมายเลข2ครุก็คือครูหรือพระฤหัสบดีนะคะดาวพระฤหัสบดี หมายเลข5แล้วก็สุดท้ายสุริยาก็คือ ดวงอาทิตย์หมายเลข1นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ดาว3ดวงนี้มาอยู่รวมกันในราศีทวารราศีทวารนะคะหรือ คาร์ดินัลนะคะราศีคาร์ดินัลหรือราศีผู้นำผู้ริเริ่มราศีทวารก็คือเป็น มีอยู่4ราศี1เมษนะคะ ราศีเมษ2กรกฎ3ตุล4มังกรนะคะเมื่อใดก็ตามที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสอยู่ใน4ราศีนี้หรือ จะอยู่รวมกันกระจุกอยู่ในราศีเดียวก็ได้ในราศีใดราศีหนึ่งของตุลเมษมังกรกรกฎจะถือว่าเป็นดวงจันทร์ครุสุริยาที่เขาว่ากันว่าเป็นดวงสูงเป็นดวงของผู้มีอิทธิพลเป็นดวงของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จในอนาคตแบบที่ห้ามไม่ได้นะคะแบบห้ามขัดวาสนาไม่ได้ต่อให้เกิดมาแบบน้อยนิดต่อให้เกิดมาแบบอยู่ในลักษณะของบุคคลที่ถูกจำกัดไม่มีต้นทุนแต่สุดท้ายจะแบบเจริญเติบโตยิ่งใหญ่นะคะเป็นดวงของผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะทีนี้ วันที่19เกือบเกือบเที่ยงคืนดาวจันทร์ วันที่19เกือบเกือบเที่ยงคืนหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายดาวจันทร์จะย้ายตามนะคะแล้วก็ไปอยู่รวมกันกระจุกในเรือนราศีเมษเรียกได้ว่าเป็นจันทร์ครุสุริยาโอ้โหใครที่เกิดในช่วงวันที่19 20อะไรแบบนี้นะคะจันทร์เป็นมหาจักรอาทิตย์เป็นมหาอุดพฤหัสบดีเป็นราชาโชคผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะแบบเลิกคลอดนะเลิกคลอดอะไรแบบนั้นน่ะผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ จะเกิดในช่วงเวลานั้นนะคะนี่แหละทีนี้มันจะส่งผลอย่างไรอย่างไรก็ตามถึงเราจะเกิดมาก่อน นะคะถึงเราจะเกิดมาก่อนแต่ดูซิว่ามันจะส่งผลแบบให้เราได้โชคดีโชคลาภอะไรนะคะ ใช้ไพ่ ใบชาในการขยายความนะคะนี่คือไพ่ใบชาจะดูทั้ง สิ่งที่จะต้องระมัดระวังและสิ่งที่จะเป็นโชคลาภที่จะเข้ามาเปิดเลยนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อน ชาวลัคนามีนไพเซตนะคะใครเป็นชาวลัคนามีนบ้างวันนี้แต่ละลัคนาจะไม่ยาวเกินไปนะคะเราจะดูแบบรายละเอียดคร่าวๆ จันทร์ครุสุริยา รอบนี้ จะส่งผล ทำให้ชาวลัคนา ราศีมีนได้โชคลาภอะไรบ้างคะ Victory is some endeavor ชัยชนะด้วยความพยายาม ชัยชนะจากความพยายาม Victory ขึ้นมาเลยใบแรก Crown มงกุฎ คุณจะถูกให้เกียรติ คุณจะถูกให้เกียรติ Carrot Opportunity or Windfall โอกาสและโชคลาภ ชาวมีนน่ะ ช่วงนี้รับประกันเลยว่าถ้าเป็นชาวลัคนานะคะ เงินเข้ารัวๆนะช่วงนี้ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง โอกาสและความเป็นไปได้บนเส้นทางใหม่เปิดออก แถมยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งอื่นๆใหม่ๆ แบบช่องทางเพิ่มเติมของรายได้ที่นอกเหนือกว่าเดิมด้วยนะคะ สุดท้าย Eagle ชัยชนะเหนืออุปสรรค มีแต่คำว่าชัยชนะทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องที่จะต้องถูกแนะนำนะคะ จากดวงดาว ช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนต้องวางแผนล่วงหน้าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแก๊งก็รู้ คุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป อาจเป็นเรื่องราวของความรัก อาจเป็นเป้าหมายทางการเงินหรือเรื่องอื่นๆ ถ้าการเงินมาดีขนาดนี้ สิ่งที่ขาดหายในชีวิตของคุณไม่น่าจะใช่การเงิน แต่เกี่ยวกับแบบความรักหรือบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นเป้าหมายในชีวิตด้านอื่นๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ถูกเติมเต็มนะคะ แต่ว่าเรื่องเงินน่ะมาเต็มมากเลย แล้วก็คุณต้องปกป้องตัวของคุณเองนะคะ เตือน3อย่างนะคะ เนี่ยมาอ่านกันเลยค่ะ ชาวลัคนามีน ดาวประจำตัวของคุณน่ะ กุมลัคนาอยู่ณเวลานี้ แต่อีกไม่นานจะไปอยู่ในเรือนการเงิน โชคลาภทางด้านการเงินของคุณจะดียิ่งกว่าเดิมอีก ดียิ่งกว่านี้อีกนะคะ ถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าตัวเองก็สำเร็จแล้ว ก็เริ่มมีโชคนะคะ ก็เริ่มมีแบบลาภะเงินตรา มีช่องทางในการแบบหาเงินมาได้มากมายอยู่แล้ว มันจะดีขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ร่วมกับดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์อาจจะอยู่แป๊บนึงนะคะ แต่ดาวอาทิตย์จะอยู่ไปเต็มๆทั้งเดือนเลย แล้วก็จะเดินดีไปโดยตลอดเลย คุณจะพบกับช่องทางใหม่ๆในการได้มาซึ่งเงินตรา เงินมาเต็ม <laughs> เงินมาเยอะ แล้วคุณจะมีเกียรตินะคะ คุณจะได้รับการยกย่องเชิดชูจากหมู่พี่น้อง เพื่อนฝูง พ่อแม่น่ะ คุณดูจะโดดเด่นกว่าบุคคลในรุ่นราวคราวเดียวกันของคนที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆในบางคนด้วยนะคะ บางที ยังเรียนไม่จบเลยหาเงินได้แล้วหาเงินใช้เองได้แล้วนะคะบางทีแบบเพิ่งจะทำงานน่ะมีทรัพย์สมบัติมีนั่นมีนี่ก่อนเพื่อนนะคะมีบ้านมีรถมีอะไรแบบนั้นในช่วงเวลานี้โชคจะเข้ามามากมายคุณจะได้มาซึ่งแบบสิ่งของอะไรที่เป็นวัตถุเยอะๆนะคะเงินนะคะทรัพย์สินสมบัตินะคะทองคำรถยนต์บ้านบางคนน่ะที่ค่อนข้างมีกุศลมากแล้วก็เติบโตแล้วอยู่ในช่วงวัยแบบอายุ มีอายุบ้างแล้วไม่ใช่ช่วงวัยรุ่นก็จะต้องได้แบบลาภยศสรรเสริญและอะไรที่แบบใหญ่ๆที่เป็นทรัพย์สมบัติใหญ่ๆบ้านรถที่ดินอะไรแบบนั้นเลยนะคะทรัพย์สินแบบนั้นเลยและได้รับชัยชนะในการแข่งขันทุกอย่างไม่ว่าจะแข่งขันสอบแข่งขันสอบชิงทุนนะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณล้วนประสบความสำเร็จเพราะดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนั่นเองมงกุฎสวมมาแล้วมีโอกาสจะได้ช่องทางใหม่ๆในการได้มาซึ่งเงินทองคือรวยมากชาวมีนจะรวยมากเพราะว่าดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวเองที่ได้ตำแหน่งแบบ ทรงพลังแล้วยังเป็นดาวประจำเรือนการงานงานจะนำมาซึ่งเงินแล้วมันจะมีช่องทางใหม่ๆมากมายที่เปิดออกให้คุณได้มาซึ่งเงินทองอีกแต่คุณจะรู้สึกเลยว่า เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปก็คือคุณจะไม่ได้สำเร็จทุกเรื่องน่ะ <laughs> ไม่ได้สำเร็จทุกเรื่องถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนโสดก็แบบโสดไปก่อนสักครู่นะคะคุณจะรู้สึกว่า ตัวคุณเองด้วยที่ไม่ได้แสวงหาความรักในช่วงนี้ตัวคุณเองด้วยที่รู้สึกว่าคุณอยากพักเรื่องของบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณไม่ได้อยากขวนขวายทุกอย่างณเวลานี้คุณเหมือนอยากปกป้องตัวเองก่อนบางคนอาจจะเพิ่งแบบออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษบางคนอาจจะแบบ เริ่มมีความสุขกับการโสดจึงอยากจะสันโดษใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองแล้วก็มันไม่ได้มีทุกอย่างในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะเหมือนคุณจะเว้นวรรคบางสิ่งเพื่อเติบโตในเรื่องของรากฐานที่มั่งคั่งและมั่นคง แล้วก็ให้วางแผนทางการเงินให้ดีๆช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนต้องวางแผนต่อให้คุณจะมีโชคลาภทางการเงินมากมายก็จริงแต่คุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์การได้มาซึ่งผันผวนนะคะทำอะไรให้มีการวางแผนลงทุนให้หลากหลายให้มีแบบตะกร้าหลายๆใบเอาไว้ใส่ไข่เวลาไข่ในตะกร้าใบหนึ่งแตกก็ยังมีอีกหลายๆเข่ง <laughs> หลายๆตะกร้าที่ยังเหลืออยู่นะคะวางแผนอย่าเอาอะไรไปลงทุนในแบบกระจุกเดียวที่เดียวหรือว่ามองเห็นแต่โอกาสเดียวๆมองหาโอกาสเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะไพ่เตือนซึ่งไม่ได้เป็นไพ่ที่หนักหนาอะไรเลยเป็นไพ่ที่แบบเบาๆแค่บอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะต้องวางแผนว่าจะเอาสิ่งนั้นล่วงหน้านะคะไม่ว่าอยากจะซื้อรถซื้อบ้านหรือแบบอีกกี่ปีคุณจะทำอะไรควรวางแผนให้ตัวเองล่วงหน้าแล้วเก็บเงินสำหรับอนาคตของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้น่ะคุณจะได้เรื่องเงินเรื่องทรัพย์สมบัติทางโลกมาหนักมากๆแต่อาจจะขาดหายเรื่องความสัมพันธ์ใช่ค่ะดูลัคนานะคะอันนี้คือเน้นลัคนานะคะแล้วก็ คุณต้องปกป้องตัวคุณเองด้วยนะเวลาที่แบบ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบดู ดูน่าเข้าหาในช่วงนี้ ดูน่ายืมเงิน <chuckles> ดูน่ายืมเงิน ดูน่าเข้าหา ดูน่าพึ่งพา ถ้าเกิดว่าอะไรที่คุณสามารถพูดตรงๆแล้วแบบปฏิเสธได้ ก็ให้รู้จักปฏิเสธนะคะ ไม่มีใครแบบ จะปกป้องคุณได้นอกจากการกล้าพูดน่ะว่าตัวเองอะมีภาระอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการกล้าปฏิเสธนี่นะคะ คือสิ่งที่ไพ่ใบชาออกมาบอกแล้วเรามาดูไพ่เวทมนต์กระดาษกันนะคะ ขณะนี้เรายังอยู่ที่ลัคนามีนเป็นราศีแรกนะคะ เป็นลัคนาเมษเป็นลัคนามีน เป็นราศีแรก เป็นลัคนาแรกค่ะ วันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ พี่นิ้วก้อย วันนี้เพิ่งเริ่ม เราเริ่มจากมีน สวัสดีค่ะ เรามาดูไพ่เวทมนต์กระดาษจะบอกอะไรกับชาวลัคนามีนบ้างคะ ดูสิคะแล้วไพ่ของปลา <chuckles> ปลาน่ะ ที่แปลว่าโภคทรัพย์น่ะ เวลความรวยน่ะ โอ้ ดีจังเลยนะคะ เนี่ย แล้วเป็นสัญลักษณ์ ชาวลัคนามีนก็เป็นสัญลักษณ์ของปลาคู่นะคะ เช่นเดียวกัน ความรวยมาถึงแล้วนะคะ โภคทรัพย์ แล้วก็ตะลุมบอลค่ะ ความรวยจะเข้ามาตะลุมบอลคุณ <chuckles> ฉับไวอย่างฉับไว คุณกำลังจะกลายเป็นผู้มั่งคั่งอย่างรวดเร็วนะคะ ลังเลใจ แล้วก็อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เช่นเรื่องราวอื่นๆ เช่นเรื่องของความรัก เช่นเรื่องของการเรียนหรือการงานอะไรแบบนี้นะคะ คุณมีสถานการณ์ที่คุณจะต้องเลือกว่าตอนนี้คุณจะโฟกัสที่อะไรนะคะ บางคนก็กำลังรุ่งเรื่องงานเรื่องความมั่นคง เรื่องเงินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องเข้ามาให้คุณแบบลังเลใจนะคะ ว่าคุณจะโฟกัสเรื่องนั้นดีไหม เช่นเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรักอะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังแบบเจอสถานการณ์ที่คุณจะต้องแบบตัดสินใจนะคะ ปกป้องตัวเอง บางคนก็แปลว่าอาจจะเป็นความรักเก่าๆหวนวนกลับมา ความรักที่แบบที่คุณคิดว่าคุณจะตัดแล้วนะ อาจจะอยากวนกลับมาหาชีวิตของคุณนะคะ คุณต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะคะชาวลัคนามีนจะรวยจะมั่งคั่ง แต่คุณจะรู้สึกสับสนในช่วงเวลานี้ ชั่วครู่นั่นแหละนะคะ ชั่วแบบไม่ถึง ไม่ได้ชั่วครู่หรอก <chuckles> อาจจะเป็นไปในระยะเวลาเป็นปีก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วอยู่คู่กับดาวราหู แล้วเดี๋ยวเดือนตุลาคมดาวราหูจะย้ายมากุมลัคนาอีกนะคะ เงินจะดีมากๆนั่นแหละเงินจะมั่งคั่งมากๆ แต่ตัวคุณเองอะรู้สึกเหมือนโหวงเหวง ไม่มีที่ยึดหลักหรืออะไรในช่วงนี้หรือเปล่านะคะ ตัวคุณอะเหมือนรู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ลังเลใจที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณเหมือนกลัวว่าตัวเองจะไม่มั่นคงในชีวิต ทั้งๆที่ชีวิตของคุณน่ะก็มีพื้นฐานที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของโอกาสทางการเงิน ดูเหมือนว่าคุณน่ะจะกลัวไม่เป็นไปตามระบบแบบแผน ชาวลัคนามีน เหมือนชีวิตอยู่ในจุดที่กำลังแบบ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เฝ้ามองที่จะตัดสินใจว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนดีน่ะ อยากทำอะไรตามครรลองอะ ชีวิตของคุณน่ะ คุณอยากทำอะไรที่คนอื่นเขาทำกัน คุณอยากแบบอยู่ในระบบน่ะ อยู่ในระบบ ของ สังคมอะที่มั่นคง แต่ตัวคุณน่ะอาจจะจำเป็นที่ช่วงนี้จะต้องทำอะไรบางอย่างที่ชีวิตของตัวเองรุ่งมากๆ แต่ไม่ได้อยู่ในระบบของสังคม แล้วคุณลังเลใจว่าคุณแบบเลือกถูกไหม อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ออกมาบอก ขอให้รู้ก็พอว่าคุณจะรวย คุณจะมั่งคั่งมากๆ แล้วคุณจะต้องแบบ เปิดรับโอกาสในช่วงนี้ ถ้าไม่คว้าโอกาส ก็อาจจะไม่มีโอกาสดีๆ เช่นนี้ผ่านมาอีกน่ะนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ ถ้าจะให้เอฟแบบอธิบายนะคะ ถ้าจะให้เอฟอธิบายนะ ถ้าที่เอฟคิดได้ก็คือแบบบางคนอะ ต้องเป็นศิลปินแล้วก็ต้องทิ้งการเรียนอะไรแบบนั้นนะคะ บางคนก็อยากไป ฝึกอะไรบางอย่าง แล้วก็ต้องละทิ้งแบบ หน้าที่การงาน บางคนต้องไปเรียนที่ไกลๆ แล้วก็ต้องละทิ้งความรักอะไรแบบนั้นนะคะ นั่นแหละคุณชาวลัคนามีนเหมือนจะเจอสถานการณ์เหล่านั้นอยู่นะคะ เนี่ยก็ตัดสินใจให้ดีๆ ว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละจะเป็นคนปกป้องตัวคุณเอง ตัวคุณเองจะรู้ ดีอยู่แล้วว่าคุณควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ อันนี้จบแล้วบอกให้รู้เพียงแค่ว่าคุณจะรวยนะคะ จันทรุสุริยา จันทรุสุริยา คุณจะได้โชคลาภใดจากจักรวาล คุณจะรวยนะคะ สวมมงกุฎแห่งความภาคภูมิใจในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตและความสำเร็จนะคะ ในเรื่องความรับผิดชอบในตัวเองนะคะ ตั้งตัวได้เลย แล้วจะได้แบบสมบัติพัสถานเข้ามา และได้ชัยชนะเหนือการแข่งขันในเรื่องของการงานด้วยนะคะ เนี่ยจบแล้วนะคะ ชาวลัคนามีน